สวัสดี แฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะมานำเสนอ เคสสำหรับ ก้อนเห็ดที่พร้อม สำหรับการเปิดดอกนะครับ วิธีการสังเกตก้อนเห็ด ที่พร้อมสำหรับการเปิดดอกนะครับ จะเห็นว่าก้อนฝั่งนี้ ครับ กับก้อนฝั่งนี้จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ สองก้อนนะครับ ให้เราสังเกตทางก้อนฝั่ง ซ้ายมือก่อนนะครับ อันนี้คือก้อนที่ยังไม่พร้อมเปิดดอกนะครับ ส่วนก้อนฝั่งขวาเนี่ยคือก้อนที่พร้อมเปิดดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในรายละเอียด ทีนึงนะครับ ทั้ง ก้อนทั้งสองแบบเนี่ยก็คือเชื้อเต็มแล้วนะครับ แต่สำหรับ ก้อนฝั่งที่ยังไม่พร้อมเปิดดอกนะครับ ก็คือการสะสมในก้อนเนี่ย การสะสมอาหารในก้อนเนี่ยยัง ไม่พร้อมนะครับ หรือยังไม่สมบูรณ์เพียงพอนะครับ วิธีการสังเกตก็คือ อันแรกนะครับ ให้เราสังเกตดูสีของก้อนก่อน นะครับ สี เชื้อครับจะยังไม่ขาวเข้มนะครับ จะออกแดงๆอยู่นะครับ ยังไม่ขาวเข้มนะครับ ยังไม่เกิดเป็นจุดกระขาวๆขึ้นนะครับ เนาะ นี่ครับ แล้วก็ดูที่หน้าก้อนนะครับ หน้าก้อนก็ เป็นลักษณะของการที่แบบเชื้อกินขี้เลื่อยไปหมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่พร้อมนะครับ ก็จะเป็นแดงๆแบบนี้ ไม่มีจุดกระขาวๆขึ้นตามด้านข้างก้อนหรือด้านหน้าก้อนด้านบนนะครับ ส่วนมาดูอีกฝั่งนึงนะครับ อันนี้ก้อนฝั่งขวามือ อันนี้คือลักษณะของก้อนที่ พร้อมที่จะเปิดดอกแล้วนะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับ อันแรกนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ให้เราสังเกตที่ด้านข้างก้อนครับ จะเกิดเป็นจุดขาวๆขึ้น เป็นกระๆขาวๆขึ้นนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเหมือน ดอกเห็ดเล็กๆนะครับ เป็นตุ่มเห็ดเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ ด้านหน้าก้อนก็เหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม ด้านหน้าก้อนก็จะเป็นตุ่มเล็กๆเกิดขึ้นนะครับ ที่บริเวณหน้าก้อน นะครับ อันนี้คือก้อนที่พร้อมที่จะเปิดดอกแล้วนะครับ นะในสำหรับ ในกรณีที่เราทำเห็ดเยอะๆนะครับ หลักหลายๆพันหลายๆหมื่นก้อนนะครับ นะให้เราสังเกตลักษณะ ก้อนที่มีลักษณะเป็นกระขาวๆแบบนี้นะครับ หรือเป็นตุ่มดอกเล็กๆแบบนี้ครับ สัก 20% ของก้อนทั้งหมดครับ สมมุติเรามีก้อนอยู่ทั้งหมด 2,000 ก้อนเนี่ย ให้เรา ดูคร่าวๆหรือนับดูครับ ใน 100 ก้อนเนี่ย ให้มี ก้อนที่เป็นกระขาวๆเนี่ยสัก 20 ก้อนนะครับ เราถึงทำการเปิดดอกนะครับ นั่นเป็นการบ่งบอกว่าเห็ดชุดนั้นอ่ะมันพร้อมที่จะออกดอกแล้วครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับ เราเปิดดอกวันนี้นะครับ อีก 2 วันเนี่ย 2-3 วันเนี่ย เราจะเห็นดอกเห็ดแบบ เยอะมากครับเนาะ แล้วเห็ดจะออกพร้อมๆกันเป็นชุดๆเลยครับ เนาะ โอเค วันนี้ก็มีสาระ ความรู้ มามอบให้ ในเรื่องของก้อนเห็ดที่ พร้อมเปิดดอก และ ไม่พร้อมเปิดดอกนะครับเอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ